สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผม ก็นี่นะครับผมนี่เลยนะครับผมก็คือเป็นการฉลองกิจกรรมใหม่นะครับผม ROV นะครับผมก่อนจะไปพูดนะครับผมก็คือกิจกรรมอะไรก็คือแรงรีแล้วนะครับพี่ตกมาอยู่ Diamond 1นะครับผม ก็ แผ่นนี้นะครับผมก็จะได้ทางด้านของอาเซนกาเลยนะครับผมอาเซนกาเจ้าชายทะเลทรายหรือเปล่าหรือปีศาจทะเลทรายก็แล้วแต่ ก็เล่นครบ10 ครั้งนะครับผมก็ได้ไปเลยครับอาเซนกานะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนี่ตามนี้เลย โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมพูดถึงกิจกรรมก็คือฉลองครบรอบ7 ปีนะครับผมหรือ Happy Birthday rov นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยแจก skin เยอะมากนะครับผม1ได้อาเซนกาแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมีอีกนะครับผมก่อนจะไปรับนะครับมาดูนี่นะครับผมอัปเกรด skin นะครับผมตัวนี้ก็คือได้เหมือนกันแต่ต้องใช้คูปองนะครับผมคูปองอะไรล่ะ ก็ไปอัพได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้มาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมนี่เลย กิจกรรมฉลองครบรอบ7 ปี rov นะครับผมก็คือกระดานมันก็แบบนี้เลยตารางปฏิทินนะครับผมเห็นไหม มี skin ฟรีด้วยนะครับผม skin ฟรีโรงเรียนมหาเวทนะครับผมโรงเรียนเวทมนต์แต่พี่จะใช้คำว่ามหาเวทนะครับผมแล้วก็เมสาวทะลุมิตินะครับผมแล้วก็ฉลองครบรอบ7 ปีรับ skin อาญาฟรีนั่นเองนะครับผม ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนรับทางหน้าของ skin ระดับ Legend เลยนะครับผมโอเคมาส่วนตรงนี้นะครับผมนี่คู่หูทะลุมิตินะครับผมตรงนี้นะครับผมก็คือทำกิจกรรมเก็บคริสตัลนะครับผมง่ายๆก็เล่นหมด 5v5 5 เกมอะไรแบบนี้ช่วยเหลือเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับผม ตรงนี้ง่ายๆนะครับมาดูหัวใจหลักสำคัญที่จะได้ skin ระดับ Legend นี่เลย skin ฟรีโรงเรียนมหาเวทนะครับโรงเรียนเวทมนต์พี่จะใช้คำว่ามหาเวทนะครับผมตรงนี้นะครับให้ทุกคนกดเข้ามาเลือกเลยนะครับอยากได้ไหนก็เลือกเลยนะครับผม แนะนำให้เลือกเป็น skin ระดับ Legend เท่านั้นนะครับผมสายฟรีสามารถรีได้3 ครั้งนะครับผมเนี่ยอย่างมีแก๊กก็น่ารักนะครับผมหรือจะเป็นเอมิลี่นะครับผมหรืออะไรก็สามารถกดรีได้คือมีมากกว่า50 skin เลยนะ ประมาณนี้เลยสามารถเลื่อนดูได้แบบระดับปกติก็มีระดับ Legend ก็มีแต่แนะนำให้เอาระดับ Legend ดีกว่านะครับผม กดรีไปมีฟอเรนติโนนะครับผมแล้วก็คาเฟนี่เซลฟิสนะครับผมแล้วก็นาตายาอีกทีนึงสายฟรีรีได้2 ครั้งน่าจะ2 ครั้งนะครับผม นี่เลย พี่ขออนุญาตเอาฟินิกเนาะ ฟินิก skin นี้สวยนะครับผมอวกาศนะครับผมมันดังแบบแบบเวลา ulti มันดังแว้งแว้งอะไรกันสักอย่างนะเหมือนหวออะไซเรนนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคทุกคนก็ทำตามพี่นะครับเลือก skin ที่ชอบนะครับผมแล้วก็ ล็อกอินเกมเล่นเกม1ครั้งต่อวันนะครับจะสามารถชาร์จพลังเวทมนต์ได้นะครับผม วิธีการเล่นง่ายๆนะครับผมอันนี้ได้จะเคยทำมาแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกสูตรนะครับทำยังไงให้ได้เร็วนะครับผมแต่เป็นคลิปต่อไปเนาะดูของพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะชาร์จพลังนะครับผมชาร์จพลังเวทนะครับผมได้2ครั้งนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม เหลืออีกครั้งนะครับผมก็ได้ประมาณสักเนี่ย นิดหน่อยนะครับผมก็คือลดครั้งแรกเยอะมากครั้งที่2 97อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มาดูนะเพื่อนสามารถชาร์จให้ได้ด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมก็ไปชาร์จให้เพื่อนสัก2ครั้งนะครับผมเราก็จะได้อีกนะครับผมโอเคเราก็ดูนะครับผมเนี่ยเอาโค้ดให้เพื่อนเพื่อนที่อยู่ เป็นเพื่อนในแพลตฟอร์มในเกมนะครับผมแบบ add เพื่อนกันนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะโอเคชิวๆเลยนะครับผมก็เลือกเอานะครับผม ดูของพี่นะครับตอนนี้ชาร์จไปแล้ว105นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดูนะครับผมก็คือเดี๋ยวทำคลิปต่อไปนะครับผมก็คือจะเฉลยเลยว่าทำยังไงให้ได้เร็วนะครับผมณตอนนี้มีอยู่105นะครับผมดูดีๆนะครับผม ดูดีๆนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับผม มาแล้วนะครับผมพี่ก็ไปเล่นเกมอะไรของพี่ตามภาษานะครับผมกลับมาแล้วลองมาดูตรงนี้นะครับผมจากเมื่อกี้105เป็น195แล้วนะครับผมได้มาเยอะมากเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมเห็นไหมแล้วก็มีรูปสัญลักษณ์ไอ้ตัวที่เป็นรูปเครื่องหมายอะไรเอ่ยเนี่ยถ้าเรากดปุ๊บมันจะช่วยเราลดนะครับผมแบบนี้เลยกดปุ๊บเป็นการแรนดอมนะครับผมสูงสุด50นะครับผมโอเคประมาณนี้เลยได้พลังเวท50นะครับผมไม่ได้อะไรปั๊บกีดบอลน่าจะได้ประมาณ40โอ้โหเป็นไงได้ครึ่งหลอดแล้วนะครับผมเห็นปะ ง่ายๆนะครับผมก็แป๊บๆก็จะได้แล้วนะครับผมไม่เกิน3วันพี่ว่าไม่เกิน3วันเท่านั้นนะครับผมได้เลย ก็เอาโค้ดตัวนี้ไปให้เพื่อนนะครับผมเห็นไหมลดให้คนอื่นด้วยนะครับผมทำด้วยตัวเองด้วยนะครับผมอะไรประมาณเนี้ยก็คือง่ายๆนะครับผม skin ระดับ Legend นะครับผม skin ละ500 600 700คูปองก็ว่าแล้วแต่นะครับผมถ้าทำตามพี่แป๊บเดียวก็ได้โอเคแล้วทุกคนเลือก skin อะไรเม้นมาบอกพี่หน่อยนะครับผมอยากรู้จริงๆอย่างพี่เอา carry นะครับทางด้านของฟินิกนะครับผมระดับ Legend นะครับผมบอกเลยเสียงไซเรนโคตรดังตอนนั้นเตี่ย ประมาณนี้เลยฝากไว้ด้วยนะครับผมกิจกรรมตัวแรกนะครับผมฉลองครบรอบ ROV นะครับผมหรือ Happy Birthday rov ฉลองครบรอบ7 ปีนั่นเองส่วนตรงนี้นะครับผมนี่ฉลองครบรอบ7 ปีตัวเนี้ยก็จะมี skin แจกฟรีเป็นทางด้านของอาญานะครับผมแล้วก็ทางด้านของ Roxy นะครับผม ก็ต้องรอดูนะครับผมว่าจะแจกในรูปแบบใดก็กดติดตามช่องพี่ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับผมก็ถ้ามันมาปุ๊บพี่จะอัพให้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคนี่เลยสมรภูมิเวทมนต์อันนี้คือไปเล่นปุ๊บก็จะได้ทางด้านไอเทมสักอย่างนึงแหละเดี๋ยวค่อยว่ากันนะว่ามันใช้ทำอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ชิวๆเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของปฏิทินนะครับผมเราก็สามารถดูได้นะครับผมว่ามีอะไรมั่งนะครับผมกิจกรรมถึงวันไหนยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับฉลองครบรอบ7 ปี ส่วนวอลคาร์ดสามารถซื้อได้เลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ ไอตัวมันชื่ออะไร Killer Key มันคือแบทแมนนั่นแหละตัวนี้ skin สวยนะครับผมซึ่งมีส่วนลดสูงสุด 99% เลยนะ คิดดูเอาแล้วกันนะครับผมตัวนี้ใน skin นี้นะครับผมคือพี่ได้ 75นะแต่ยังไม่ได้จัดนะครับผมโคตรสวยบอกเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบก็จัดได้ เป็นกิจกรรมทางด้านของการ collab ฉลองครบรอบ 7 ปี ROV Happy Birthday นั่นเองนะครับผมฝากไว้ด้วยนะ บอกเลยโคตรดีนะครับผมว่าจะเป็นมอคาหรืออะไรเงี้ย สาย assassin ชอบก็จัดเลยนะครับผมแต่สำหรับสายฟรีไม่ต้องกลัวนะครับกิจกรรมในเดือนนี้นะครับผมแจกด้านของน่าจะเป็นล็อกซี่อาญานะครับผมแล้วก็อาเซนกานะครับผม ฝากไว้ด้วยเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนทางด้านของตัวนี้นะครับผมตอนนี้มันเปิดให้แลกอยู่ทางด้านของลูกแก้วสีแดงนะครับผมนี่เลย Supreme นะครับผมตัวนี้นะครับผมสามารถแลกได้เลยนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม ทางด้านของกิจกรรมนี้เลยโรงเรียนมหาเวทนะครับผมก็ใครที่เลือก skin อะไรไว้ขอให้เลือกทางด้านของ skin ระดับ Legend นะครับผมเป็น skin ระดับสีทองตัวนี้มันสามารถรีได้นะครับผมรีเพื่อเปลี่ยน skin ได้นะครับผมก็ทำตามที่พี่บอกนะครับผมเม้นมาบอกกันหน่อยครับทุกคนถนัดสายอะไรครับไม่ว่าจะเป็น carry mage roaming jungle นะครับผมอย่างพี่ก็ซัดมาทางด้านของ carry แล้วนะครับผมเป็นทางด้านของ Phoenix นั่นเองนะครับผมก็ ค่อยว่ากันเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผมในการปั๊มคะแนนให้เร็วที่สุดนะครับผมใช้เวลาไม่เกิน5วันนะครับผมบอกเลยเสมอ3วันพี่ได้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย